ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน การใช้ function current user เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ยาวมากเท่าไหร่ ก็ เดี๋ยวมันจะเว้นระยะไปนานเกิน ไม่ได้อัพคลิปมาประมาณ สองสาม อาทิตย์ได้ นะครับ ไม่ค่อยมีเวลา นะทำงาน work from from home ตลอด โอเค เรามาเริ่มกันเลย อันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ function current user ชื่อมันก็บอกเลยว่า current user แปลว่า user ปัจจุบันหรืออะไรที่เป็นปัจจุบันเกี่ยวกับ user มันมีประโยชน์อย่างไรไอ้ function เนี้ยก็มีไว้สำหรับ คนที่เขาทำระบบสมาชิกอย่างเช่น ไม่อยากให้ user นี้เข้ามาใช้หน้านี้ ก็เขียนเงื่อนไขได้ ไม่อยากให้ user นี้เห็นรูปภาพนี้อะไรแบบเนี้ยนะครับ เราสามารถเอา current user ปัจจุบันที่ login เข้ามาเนี่ย เช็ค status ตรงนี้ได้ ไม่ว่าใครก็ช่างจะ login เข้ามาแล้วเราเขียนเงื่อนไขไปเลยว่า user คนนี้ห้ามใช้ตรงนี้ หรือ user ที่อยู่ role เนี้ยห้ามใช้ตรงนี้ อะไรแบบเนี้ย โอเค เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นผมก็จะ ไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ที่ผมทำทิ้งไว้ อันนี้ก็เป็น หน้าที่ผมทำเมื่อเมื่ออ่าเมื่อคลิปที่แล้ว ก็ถ้าใคร เปิดมาแล้วงงก็ ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็ หรือจะไม่ดูก็ได้ แล้วก็มาเริ่มที่คลิปนี้เลยก็ได้ไม่ว่ากัน เพราะ ผมก็จะใช้ไฟล์เดิมที่ทำเมื่อคลิปที่แล้วนั่นแหละ ก็คือส่วนที่เนี้ย ส่วนที่เป็น อ่า single blog page นะครับ ก็ตรงนี้ก็อย่าไปสนใจมันแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นของคลิปที่แล้ว เผื่อใครเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็ ก็ข้ามข้ามไปทำเป็นไม่เห็นไปแล้วกันนะครับ ทีนี้ตัว current user ผมจะเขียนตรงนี้ มันก็จะไปขึ้นแสดงอยู่แถวๆนี้แหละนะ โอเค พอผมเขียนในไฟล์ ผมเขียนในไฟล์อ่า <coughs> single เอ้ย single blog page ใช่ ถูกแล้ว มันอยู่ใน post type ที่ชื่อ blog page ตัวนี้ โอเค ทีนี้ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เปิด tag พี เอช พี function นี้นะครับ เขียนแบบนี้ ก่อนจะเขียนเราก็ประกาศตัวแปรให้มันก่อน จะได้เอาไว้ใช้ง่ายๆครับ หรือจะไม่ประกาศก็ได้แล้วแต่ current user อันนี้ชื่อตัวแปรนะครับ จะตั้งอะไรก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะ ทีนี้ function ที่ใช้ชื่อนี้ครับ wp get current นะขึ้นมาแล้ว โอเค ย้ำอีกทีของใครที่พิมพ์แล้วไม่ขึ้นแบบนี้ให้ไปลง extension ก่อนนะครับ ของ WordPress นะ extension ของ WordPress ไปลงซะให้เรียบร้อย นะ WordPress snippet หรือเปล่า นะตัวนี้ไปลงซะนะครับของ วี เอส Code โอเคมาต่อ หลังจากนั้นเราก็เอาเนี่ยตัวแปรที่เก็บค่า function นี้นะครับมาใช้ ก็พิมพ์ไปเลย current user ขีด arrow function นะครับ แล้วก็ user อันแรกก็น่าจะเป็นอะไรดีล่ะ first name เนาะ first name ดูซิว่า show ไหมอ่ะไม่ show แน่นอนเพราะยังไม่ echo โอเค ดูซิว่า show ไหมปึ๊บอ่า first name ถามว่า first name first name ตัวนี้มาจากไหนมาจากตรงนี้ครับ เราคลิกไปปุ๊บ นี่ครับ first name มันจะเอาค่าตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ไป show นะครับ ทั้ง first name last name nickname อ่า display name นะครับ ถ้าไม่มีค่าอ่ะอีเมลด้วย ถ้าไม่มีค่าในช่องพวกนี้มันก็จะไม่ show นะครับ ถ้ามีมันก็จะ show นะ แล้วก็ไปต่อนะครับ ไปต่อ มีอะไรอีก ขออนุญาตก๊อปแล้วกันเพื่อความเร็วนะครับ เดี๋ยวใส่ br ด้วย จะได้มันจะได้เว้นวรรคโอเค จะได้เห็นกันชัดๆ เคลียร์ๆไปเลยนะ อันต่อไปขออนุญาตก๊อปอุ้ยลืมพิมพ์ last name last name เอาภาษา ต่อมามี first name มี last name มีอะไรล่ะ email user email มีอะไรอีก มี user login อีเมลกับ login เนี่ยสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันสำคัญยังไงและอีก อ่า น่าจะเป็น display name ใช่ไหมเขียนอย่างนี้เปล่า น่าจะนะครับ เดี๋ยวลองไป echo ดูทีเดียวนะครับ แล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็น ไอ ดี ใช่ ไอ ดี ไอ ดี นี่ก็สำคัญเหมือนกัน อ่ะ ลองไปดูซิว่าขึ้นไหมปึ๊บ อ่า first name last name email user login แล้วก็ display name แล้วก็ ไอ ดี หนึ่งนะครับ เพราะอันนี้คือ admin มันเลยเป็น ไอ ดี หนึ่ง ถามว่าอะไรสำคัญครับ user email user login และ user ไอ ดี อ่ะเดี๋ยวผมผมขยับให้มันอยู่ใกล้กันแล้วกัน จะได้เห็นความสำคัญของมันเนาะปึ๊บสามอันนี้สำคัญเพราะว่ามันไม่เปลี่ยน มันคือ primary key หลักของ user ถ้าจะเรียกใช้ในการทำเงื่อนไขให้ใช้ สาม ตัวนี้นะครับ email login แล้วก็ ไอ ดี นะครับ อ่ะทีนี้ เวลาสมมติสมมตินะครับ เราอยากจะเอาไปทำเงื่อนไขแบบหน้านี้ user นี้ห้ามเข้า หรือหน้านี้ user นี้เข้าได้คนเดียว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเขียนไปเลยเอาเอา code ชุดนี้ครับเนี่ยไปเขียนไปไปวางไว้ด้านบน หรือจะวางไว้ header เลยก็ได้ มันจะได้ใช้ได้ทุกหน้านะ แล้วก็มาเขียนเงื่อนไขในไฟล์นั้น if อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าถ้า user ที่ login อ่าผมสมมติผมผมใช้เป็น login แล้วกัน ถ้า user ที่ login เข้ามา user ปัจจุบัน ใครก็ช่างที่ login มาตอนนั้นน่ะนะ ชื่อ admin อ่าสมมติว่าชื่อ admin ให้จะทำอะไรก็ว่าไปในเงื่อนไขนั้นๆนะครับ ผมก็ จี จี สมมติอันนี้คือตัวอย่างนะครับ ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็เป็นอะไรดีอะแบบนี้อ่าลองดูที่ว่าเป็นยังไง มันต้องขึ้น จี จี นะครับ ตามหลักแล้ว เพราะ user ชื่อ admin นะ เห็นไหม จี จี ชัดเจนนะเนี่ยก็คือถ้าใครก็ช่างที่ล็อก login มาณปัจจุบันณตอนนั้นเจอใครก็ได้นะ ที่ชื่อตรงกับแอดมินมันก็จะขึ้น จี จี คุณก็ไปทำเงื่อนไขของคุณได้เลยว่าอ่ะจะไม่สามารถเห็นรูปนี้ หรือจะสามารถเห็นรูปนี้ หรือจะไม่สามารถเห็นหน้านี้ได้ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ชื่อแอดมินอ่ะผมตั้งเป็นชื่ออะไรดีล่ะ name test ถ้า user ที่ login เข้ามาชื่อ name test อ่ะเท่ากับ name test นะครับ มันก็จะขึ้น จี จี แต่ถ้าไม่ใช่จะขึ้น noob แต่ตอนนี้ login อยู่คือ admin นะ มันก็เลยชื่อ มันก็เลยขึ้นว่า noob เพราะว่า user ปัจจุบันที่ login ณตอนนี้คือชื่อ admin นะ โอเค ง่าย easy นะครับ นะ โอเค หวังว่าจะทำกันได้ ไม่เข้าใจก็ทักมาถามก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะเอาไป adapt นะครับ เพราะว่าผมแค่สอนการใช้เฉยๆนะ หรือถ้าเราลืมเราสามารถ search ใน Google ได้เลยว่า current user how to show current user how to display current user อะไรพวกนี้พิมพ์ได้เลย ทีนี้แถมให้สุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับ role หรือบทบาท role คืออะไรใน WordPress ผมเคยสอนไปใน อี พี เก่าๆนะครับ ไปย้อนดูได้ใน setting general มันจะมี role ของ WordPress อยู่นะคือส่วนนี้ ซึ่งตอนนี้ที่เราเป็นอยู่คือ admin นะครับ administrator ก็คือทำได้ทุกอย่างในเว็บรองลงมาคือ editor จะทำได้เกือบทุกอย่าง ยกเว้นระบบ user editor จะทำไม่ได้ author จะสามารถเขียนได้ทุกโพสต์ เอ้ย ไม่ใช่ author จะสามารถดูแลและจัดการโพสต์ของตัวเองได้เท่านั้น ก็คือเขียนโพสต์ไหนก็ดูแลโพสต์นั้น contributor ก็จะคล้ายๆ author แต่ว่าจะเขียนไม่ได้ ไม่ใช่สิ จะคล้ายๆ author จะเขียนได้อย่างเดียวนะ จะเขียนได้อย่างเดียว แต่แต่ทำอะไรไม่ได้ มีหน้าที่เขียน ส่วน subscriber คือ user ทั่วไป user ทั่วไปที่เราเข้ามาเล่นกันนี่แหละนะ ส่วน customer กับ shop market อ่า manager เนี่ย อันนี้ shop shop manager ได้เป็นของ WooCommerce นะครับ ก็ไว้สำหรับดู product อย่างเดียว ส่วน customer ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะน่าจะคล้ายๆ subscriber แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เพราะยังไม่เคยใช้เหมือนกัน โอเค ทีนี้ถามว่า role ตัวนี้สำคัญยังไงกับกับ code ชุดนี้ ก็เอาไว้แยกแยกเงื่อนไขสำหรับว่าหน้านี้เข้าได้เฉพาะ author เท่านั้น หน้านี้เข้าได้เฉพาะแอดมินเท่านั้น หน้านี้เข้าได้เฉพาะแอดมินกับ contributor เท่านั้น อะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ get role มาได้ โอเค ถามว่ามันทำยังไง อ่า ผมขออนุญาตนะครับ ใส่ บี อาร์ ตรงนี้สักทีหนึ่ง เพื่อจะได้เห็นชัดๆ ต้องย้ำอีกทีนะครับ สิ่งที่ผมสอนคือเราต้องไป adapt กันเอาเองนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็ผมก็จะใช้ทำการ current user มาปึ๊บวิธีเขียนนะครับ arrow function arrow ตัว arrow แล้วก็ role ปึ๊บปึ๊บตัว bracket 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 ปีกาใหญ่ครับศูนย์แบบนี้นะครับ มันก็คือจะ echo role ออกมาทันทีปึ๊บเห็นไหม administrator เราสามารถเอาไปทำเงื่อนไขอะไรก็ได้แล้วทีนี้เราได้ค่า ค่า role ปัจจุบันมาแล้วนะ ตอนนี้เราเป็นแอดมินก็เลยขึ้นแอดมิน ถ้าเป็น author มันก็จะขึ้น author โอเค คลิปนี้ อี พี นี้มีเท่านี้ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ลองไปใช้ดู ก็ดูแลสุขภาพช่วงนี้โควิดระบาดระบาดนะครับ ก็สวัสดีครับ